สวัสดีค่ะ พึ่งนะคะภคประภาเตียคำพนักงานขายของบริษัทคูโบต้านครปฐมจำกัดนะคะ วันนี้พึ่งจะพาทุกท่านไปชมการสาธิตรถรุ่น บี สองเจ็ดสี่ศูนย์ เอส นะคะ พร้อมกับอุปกรณ์ต่อพ่วงโรตารี่ของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวพึ่งจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศการสาธิตกันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
อันนี้ว่ารูมันเล็ก เพราะพี่ไก่เม็ดมันใหญ่ใช่ป่ะเม็ดยังกับตะเกียบ ต้องสั่งอยู่ทำไมอ่ะ
สวัสดีค่ะ เซลล์พึ่งนะคะ วันนี้พึ่งจะพาทุกท่านมาสัมภาษณ์นะคะ ลูกค้านะคะ คุณสมพรแพ่งผลนะคะ ตอนนี้ลูกค้าทำ ไร่อะไรบ้างคะ
มีไร่อ้อยก็ทำนาสองอย่าง
อืม ไร่อ้อยประมาณประมาณกี่ไร่คะลูกค้า
ร้อยร้อยหกสิบไร่
อืมร้อยหกสิบไร่ แล้วนานี่คืออ่าทำทำไว้หลายไร่ไหมคะ
สิบสี่ไร่
สิบสี่ไร่เนอะค่ะ ลูกค้ามีรถอะไรของคูโบต้าบ้างไหมคะ
ก็มี สอง สองสี่ หนึ่งคัน
บี สองสี
ใช่
สี่ศูนย์ เนาะ
ใช่
ค่ะ
แล้วก็ สองหกศูนย์ห้า
สองหกศูนย์ห้า นี่เป็นเก่าญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ รถใหม่
อ๋อ เป็นรุ่น บี สองหกศูนย์ห้าแล้วก็มี
ใช่
แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด โอ้ยลูกค้ามีหลายคันมากเลยค่ะ
แล้วก็มีฟอร์ดสองคัน
พอสองคันนะคะ
อา
ก็คืออันนี้พวกนี้ใช้สำหรับทำไร่อ้อยโดยเฉพาะ
ใช่
แล้วก็มีลงนาบ้างใช่ไหมคะ
ใช่ๆ
วันนี้ที่ลูกค้าได้ทดลองขับรุ่น บี สองเจ็ดสี่ศูนย์ เอส ในวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีครับ คล่องตัว
แล้วก็ลูกค้าประทับใจตรงวงล้อใช่ไหมคะ วงล้อเลี้ยวแคบด
ใช่ใช้วงแคบหน่อย
ี อืม
เพราะว่าจะไม่เหยียบอ้อย
อืม มันเหมาะกับการเข้าร่องอ้อยเนอะ
ใช่ ๆ
ค่ะ ลูกค้าประทับใจในกิจกรรมที่เราจัดสาธิตในวันนี้ไหมคะ
ครับผม ครับผม ประ ประทับใจครับ
ค่ะ และนี่ก็คือเสียงหนึ่งของลูกค้านะคะ ที่เรามาสาธิตในวันนี้นะคะหากท่านใดสนใจรถแทรกเตอร์รุ่น บี สองเจ็ดสี่ศูนย์ เอส หรือรถแทรกเตอร์รุ่นอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นรถเกี่ยว รถดำนา รถขุดนะคะ ก็สามารถติดต่อผึ้งได้เลยนะคะ ผ่านช่องทางการติดต่อนะคะ เพจแทรกเตอร์คูโบต้านครปฐม เฟซบุ๊ก คูโบต้านครปฐม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ สาม ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า หรือสายด่วน ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ สาม ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า ค่ะ วันนี้นะคะผึ้งและลูกค้าแล้วก็ทีมงานนะคะ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ